สวัสดีค่ะทุกคน มื้อเย็นได้อะไรกันกิน วันนี้เรามาทำแอ๊บห่อหมกหมูสับกันนะคะ หอมสมุนไพรอร่อยนะคะ ไปดูกันค่ะ มาดูส่วนเครื่องแกงนะคะ มีข่า ตะไคร้ พริกแห้งนะคะ กระเทียม หอมแดง ผงขมิ้นนะคะ จะใส่กะปิก็ได้นะคะ อันนี้ติ๋มตำมาเรียบร้อยค่ะ อันนี้ติ๋มไม่ได้ใส่กะปินะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ มีผงชูรส รสดีนะคะ ซอสหอยเล็กน้อยค่ะ เครื่องปรุงนี่กะใส่เอานะคะ แล้วแต่หมูเรามากและหมูเราน้อยนะคะ ต่อไปก็ใช้มือขยำค่ะ ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดนะคะ ไข่สองฟองค่ะ เข้ากันได้ที่แล้วก็ไปห่อใบตองนะคะ จะเอาไปย่างก็ได้ อบก็ได้นะคะ นึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ติ๋มจะไปย่างนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กัดไว้ค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปย่างกันนะคะ ติ๋มก่อไฟรอแล้วค่ะ ย่างให้ทุกอย่างมันสุกได้ที่นะคะ ห่อหมกเราสุกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแกะกันนะคะ แค่แกะใบตองก็กลิ่นหอมมาก่อนเลยนะคะ มันจะหอมสมุนไพรคล้ายๆเหมือนไส้โอ่นะคะ อันนี้ติ๋มยังไม่ได้ชิมรสนะคะ แต่มันหอมแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็อร่อยนะคะ สูตรนี้ติ๋มทำกินเป็นประจำนะคะ ต่อไปก็มาชิมรสชาติกันดูค่ะ รสชาติมันก็จะเหมือนไส้โอ่เลยนะคะ อร่อยดีค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ